เนื่องจากว่านะครับโทรศัพท์นะครับมันตัดไปนะครับ เป็นช่วงที่ทำการนะครับถอดพัดลมนะครับ เมื่อกี้เรามาดูนะครับมันตัดไปนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมจะทำ1 EP นะครับให้มันเสร็จนะครับแต่เผอิญนะครับโทรศัพท์มันตัดนะครับ ยังไงก็ต้องขออภัย FC ด้วยนะครับที่มันจะต้องมีอีก1 EP ขึ้นมานะครับ ก็เมื่อกี้นะครับเราได้ทำการนะครับ ถอดน็อตเบอร์ 10ออกแล้วนะครับจากนั้นนะครับ ก็ให้เรานะครับทำการ เอาพัดลมออกนะครับค่อยๆงัดออกนะครับ ถ้ารถใครไม่เคยถอดนะครับมันอาจจะงัดยากหน่อยนะครับก็ใช้นะครับอะไรก็ได้ไขควงก็ได้นะครับประแจก็ได้นะครับค่อยๆงัดค่อยๆออกนะครับ หรือว่าค้อนก็ได้นะครับค่อยๆเคาะค่อยๆเคาะนะครับ เมื่อนะครับเราทำการเอาพัดลมนะครับวางไว้ข้างล่างนะครับ พัดลมนะครับเราจะเอาวางไว้ข้างล่างนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้ทำการนะครับ ถอดพุเล่ออกนะครับ ถอดพุเล่ ตรงนะครับ ไดชาร์จออกนะครับ ปั๊มน้ำนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เรานะครับทำการนะครับ ใช้นะครับ ไขควงนะครับเพื่อที่จะนะครับทำการนะครับ ขันนะครับตัวข้างล่างออกนะครับ เอา ไขควงนะครับ เพื่อที่จะทำการนะครับ ถ่ายน้ำหล่อเย็นออกนะครับ ดังนั้นนะครับเราจะต้องเปิดนะครับ ฝาหม้อน้ำนะครับ เนื่องจากว่านะครับน้ำหล่อเย็นนะครับเราได้ถ่ายไปช่วงหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ก็ทำการเปิดฝา หม้อน้ำออกนะครับ เพื่อที่จะทำการนะครับถ่ายน้ำออกนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เรานะครับทำการนะครับ ไปด้านล่างรถนะครับ ตรงหม้อน้ำนะครับ มันจะมี จุกอยู่นะครับ มันจะมีจุกอยู่นะครับ จุก จะใช้นะครับไขควงแฉกนะครับ ทำการ คลายออกนะครับ หาดูนะครับหม้อน้ำข้างล่างนะครับ Isuzu นะครับ มันจะอยู่ฝั่งขวานะครับ ข้างคนขับนะครับ มันจะอยู่ ฝั่งด้านคนขับนะครับ มันจะมีจุก อยู่นะครับ ใกล้ๆท่อน้ำนะครับ มันจะมีท่อน้ำอยู่ข้างล่างนะครับ ตรงไหนที่มีท่อน้ำอยู่ข้างล่างนะครับ จุกมันจะอยู่ตรงนั้นนะครับ ให้เราทำการนะครับ ขันจุกนะครับ ออกเพื่อที่จะถ่ายน้ำหล่อเย็นออกนะครับ ส่วนน้ำหล่อเย็นนี้นะครับ เราได้ทำการนะครับ ถ่ายเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ดังนั้นนะครับเราก็จะทำการถ่าย น้ำหล่อเย็นออกนะครับ เพื่อเก็บไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็ ทำการรอ การถ่ายน้ำหล่อเย็นก่อนนะครับ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะเป็นจุกอยู่ข้างใต้นะครับ มันจะเป็น ใช้นะครับ ไขควงแฉกนะครับทำการขันนะครับ มันจะอยู่ข้างล่างฝั่งท่อน้ำนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ มันจะมีท่อน้ำอยู่ข้างล่างนะครับ มันจุกตัวนี้นะครับก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับ เมื่อนะครับเราทำการคายน้ำเสร็จแล้วนะครับจากนั้นนะครับเราก็จะมาทำการนะครับ คายนะครับ ตรงที่มีวาล์วน้ำนะครับจะใช้ประแจเบอร์12นะครับ ตรงนี้นะครับ จะใช้ประแจเบอร์12นะครับ เติมน้ำนะครับเราจะเติม2ที่นะครับก็คือเติม ตรงวาล์วน้ำก่อนนะครับเมื่อวาล์วน้ำเต็มนะครับเราก็จะมาเติมตรงหม้อน้ำนะครับ อันนี้เป็นสูตรของเรานะครับ บางท่านอาจจะเติมตรงหม้อน้ำแล้วครับแล้วก็ไล่ระบบน้ำใหม่นะครับแต่ ผมนะครับจะเติมตรงวาล์วน้ำกับหม้อน้ำนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นน็อตเบอร์12นะครับจะมีอยู่2ตัวนะครับ อันนี้เราก็ได้นะครับ ถอดวาล์วน้ำออกมาก่อนนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เราทำการถอดนะครับ น็อตออกจากนะครับปั๊มน้ำนะครับมันจะมีอยู่6ตัวนะครับ จะใช้นะครับน็อตบล็อกเบอร์12นะครับ ทำการขันออกนะครับ ถ้ารถคันไหนนะครับไม่เคยได้ถอดนะครับ แทบจะไม่ได้ถอดนะครับน็อตมันจะถอดออกยากนิดนึงนะครับ คันนี้นะครับเป็น ทำไมผมถึงต้องเปลี่ยน ปั๊มน้ำใหม่นะครับ เนื่องจากว่าคันนี้นะครับเป็นรถ ไม่ใช่มือสองนะครับเป็นมือ10นะครับ เราก็ไม่รู้นะครับว่าข้างในนะครับ เขาเปลี่ยนอะไรมาบ้างหรือยังไม่เปลี่ยนนะครับ แต่ถามว่ารถมือสองคุ้มไหมคุ้มนะครับถ้าเราทำ ซ่อมเองเป็นนะครับก็คือ เปลี่ยนวาล์วน้ำเปลี่ยนปั๊มน้ำนะครับ ถ้าเครื่องไม่หลวมไม่อะไรนะครับ ตอนนี้เราก็เอาน็อตนะครับ ออกมาได้นะครับ4ตัวแล้วนะครับ ก็จะเหลืออีก2ตัวนะครับ ข้างในน็อตข้างในนะครับมันจะเอาออกยากนะครับเนื่องจากว่าเรามองไม่ค่อยเห็นนะครับ อาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ ส่วนน็อตนะครับเราก็เก็บไว้ดีๆนะครับเดี๋ยวมันจะหายนะครับ ส่วนพัดลมนะครับ ก็ให้เรานะครับทำการระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะไป โดดกับ รังผึ้งหม้อน้ำนะครับทำให้รังผึ้งหม้อน้ำนะมันเสียทรงนะครับ ก็ตอนทำนะครับก็ไม่ต้อง รีบร้อนนะครับ เราก็ทำนะครับ ถ้าทำอยู่บ้านของเรานะครับก็ไม่ต้องรีบร้อนนะครับก็ใจเย็นๆนะครับ ก็ให้เรานะครับใช้นิ้วนะครับทำการนะครับ หาดูนะครับว่ามันจะมีน็อตตัวไหน ที่เรายังไม่ได้ถอดนะครับ น่าจะมีน็อตอีกตัวหนึ่งนะครับที่ยังไม่ได้ถอดนะครับ นี่เราก็กำลังหาอยู่นะครับ เจอแล้วนะครับ น็อตตัวสุดท้ายนะครับอยู่ข้างล่างนะครับ นั้นเราก็เอาครุไปลองก่อนนะครับ ก็ค่อยๆทำนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ อันนี้ก็ออกมาแล้วนะครับตัวเก่านะครับ ดังนั้นนะครับ ถึงตัวนี้จะไม่เสียมันก็จะ เราก็จะทำเป็นนะครับ พาร์ทสำรองได้นะครับไปในรถนะครับ แต่ผมจะทำการเปลี่ยนเลยนะครับเพราะว่าผมจะเอาตัวนี้นะครับ ผมจะเอาตัวนี้ครับเป็นตัวสำรองไว้นะครับ ผมจะเอาตัวใหม่ใส่เข้าไปแทนนะครับ อันบนครับจะเป็นตัวใหม่นะครับส่วนอันล่างนะครับจะเป็นตัวเก่านะครับ เวลาเราไปซื้อมาหรือ อะไรมานะครับเราต้องถาม รุ่นนะครับรถว่าเรารุ่นรถรุ่นอะไรนะครับเครื่องอะไรนะครับ จะได้ไม่ผิดหวังนะครับอันนี้ อันบน อันนี้อันใหม่นะครับ อันนี้อันใหม่นะครับ ส่วนอันนี้อันเก่านะครับ นะครับ วิธีนะครับ อันนี้เราจะถ่าย การถอดไอ้ ตัวนอนนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีการถอดตัวนอนนะครับ อันนี้นะครับ จะเป็นนะครับวิธีการถอดตัวนอนนะครับ ง่ายๆนะครับ นะครับการถอดตัวนอนตัวเก่าออกนะครับเพื่อที่จะทำการ